ห้อยขาเลยอ่ะขอถือออกดิวได้ป่ะอุ้ยสวยมากเลยแก
เห็นไหม มึงจะ
ตกใจอุ้ยเอิงดูดิแล้ว
หัวอะไรนะ
โอ้โหโคน
เออหัวโคน
นี่ไงนี่ไงหัวโคน
นกวันนี้เราเห็นนก
อุ้ยน้องดูมันดิน้องดูมันน้องดูมัน น้องดูมัน
เฮ้ยเราบาปไหมวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ตายนะเว้ย โอ้ดูดูมันดิ
มันมาชาร์จกินหรือเปล่าอ่ะ
ไม่กินอุ้ยดูตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
นี่กูเห็นชัดๆเลย ไอหัวควายกู
พี่เดี๋ยวก็ตก
พี่องค์ทุเรศวะ
เอ้ยไอหวายก็มาวันนี้ปลาหลายพันมากเลยอ่ะ
นี่ไอหวายเบลเลอร์เลย กูเยอะแล้วเดี๋ยวกูรอก่อน
น้องน้องไข่โดน เจ็บจ้อยมานั่งก่อน
มันหน่วงหน่วงเหรอ
อืม
มันก็นั่งลงสิงั้น
พรุ่งนี้ดิไปเดินสายอีกอ่ะ
แล้วมันก็ต้องเตรียมไปตจว
อืม
เชียงใหม่ยาวเลยเองเลย
นกนกอุ้ย อุ้ยนกดูไอ้โคนไอ้โคนหัวโคน
นกหูคุ้ยนก
หัวร้อนมาเป็นกระจุกเลย
ทุเรศวะ
ทำไมเมื่อวะขออีกแผ่นดิทำไมวันนี้วันแรกโอ้โหไม่มาแล้วก็หนำเลย
ไม่มีว่ะ
ปวดมากเลยอ่ะ